ก็โอเค FC ตอนนี้เราเดินมาถึงสันเขื่อนที่ผมได้ชี้บอก FC ตอนแรกไปแล้วนะครับ ก็จะมีจุดให้เรายืนถ่ายรูปชมวิวได้ต่างๆนะครับ สุดยอดมาก <sighs> นี่ ที่เห็นอยู่ด้านล่างก็คือที่จอดรถเรานะครับ ตอนที่เราขึ้นมาใน FC เห็นไหม ก็เป็นในส่วนที่เราจอดรถแล้วก็ตอนที่เราขึ้นมาข้างล่างเนี่ย FC เห็นไหม นี่ฮะ โอ้โห เห็นวิวได้ไกลมากนะ FC สุดยอดมาก นี่ฮะ โอ้โห แนวสันเขานะครับ สุดยอดมาก FC ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงนะ แต่ผมก็ยืนหาไว้ก่อน เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ ผมกลัวมันจะร่วงไปนี่ก็ร้องไห้เลยไม่ได้คลิปอะไรไปให้ FC แฟนคลับได้ดูกันน่ะ จะ360 องศานะครับ นครนายก สวยมาก หนาวมากวันนี้ สุดยอดครับ 6 ธันวาคม 2563 ครับ สุดยอด FC ไม่มีคำบรรยายใดๆ คือมันคุ้มค่ามากครับ กับการเดินทาง FC ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ มอไซค์คันเดียวครับ คือคุณก็แค่วางแผนนะครับ วางแผน ในการเดินทางนะครับ FC เพราะว่าข้อมูลต่างๆมันก็ อยู่กับโซเชียลอยู่กับ Google อยู่กับโซเชียลอยู่กับ Google นะครับคือคุณวางแผนที่จะไปไหนมาไหนคุณก็แค่ศึกษาดูในส่วนที่คุณจะไปแล้วก็หาจุดหมายปลายทางของคุณแค่นั้นเองใน FC แล้วคุณจะรู้ ว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับที่คุณไป ในส่วนนี้นะครับ ด่าน เขื่อนขุนด่านปราการชล ต้องมาแต่เช้า FC มาแต่เช้ามาสว่างที่นี่6 โมงนะครับหรือ7 โมง เพื่อที่จะขึ้นมาแล้วมันจะไม่ร้อนมากครับอากาศมันจะสบายสบาย เย็น เมื่อแสงแดดหรือดวงอาทิตย์ขึ้นก็จะอบอุ่นนะครับจะไม่ร้อน นี่ฮะคือสุดยอด ของการเดินทาง FC ถ้าคุณใจถึงคุณก็ไปถึงแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมายกว่านั้นครับ สุดยอด ความสวยงามของธรรมชาตินะ FC บางครั้งไม่ต้องบรรยายครับ ก็แฟนคลับก็ ดูกันไปครับ กับ คลิปที่ผมได้ถ่ายให้ FC แฟนคลับได้ดูกัน คือสมบูรณ์ครับเหมือนภาพวาดนะครับ ไม่ต้องลงสีไม่ต้องระบายอะไรเลย สวยงาม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิป เขื่อนขุนด่านปราการชล อาจจะยาวหน่อย FC แต่ก็ เก็บความประทับใจล้วนๆครับ สวยๆงามๆเห็นภาพธรรมชาติ ให้ FC แฟนคลับได้ดูกันอย่างจุใจสำหรับ ใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ FC ก็ติดตามช่องคนอีสานไกลถิ่นไว้ครับ รับรองว่ายังมีทริป ดีๆ ให้ FC แฟนคลับได้ดูอย่างแน่นอน นะฮะ ก็สุดท้ายครับฝาก FC แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมรวมถึง อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องคนอีสานไกลถิ่นเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเก่าครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับก็ลาไปด้วย 360 องศาแล้วกันครับ